น้ำฝน ใช้แฮชแท็กเดียวกับศรรามจนถูกจับตา เป็นที่ทราบกันทั่วไปค่ะว่าตอนนี้พระเอกหนุ่มศรรามได้หย่าขาดกับอดีตภรรยาอย่างสาวติ๊ก บิ๊กบราเธอร์ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และกลายเป็นคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยว ซึ่งก่อนหน้านี้ก็ออกมาพูดอัปเดตหลังการเป็นคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยวบ่อยมาก และจะชอบติดแฮชแท็กการกระทำสำคัญกว่าคำพูด ล่าสุดนางแบบสาวที่เคยตกเป็นข่าวกับศรราม ก็ได้ใช้แฮชแท็กการกระทำสำคัญกว่าคำพูดเสมอ เช่นเดียวกัน งานนี้ก็ทำเอาชาวเน็ตหลายคนจับตามองว่าเอ๊ะเรื่องนี้ยังไงกันนะ จะเป็นแค่เรื่องบังเอิญที่บังเอิญใช้เหมือนกันหรือว่าตั้งใจ จะเป็นยังไงต้องลองติดตามกันค่ะ